วันนี้จะพาทุกคนไปดูไฟตรง หน้าเอ็มสเฟียร์นะครับ เห็นเป็น ห้อยระย้านะครับ ตรงนั้นก็คือไฟที่ ประดับช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินดูบริเวณนั้นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ หน้าโรงแรม Holiday Inn สุขุมวิทนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก2 ทุ่มนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงที่เวลารถติดมากๆแล้วครับช่วงนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินดูไฟตรงห้าง เอ็มสเฟียร์นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับตรง ด้านหน้าก็จะเป็น ไฟที่เขาประดับนะครับ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะครับ พาเพื่อนๆมาดูกันนะครับ นี่ สวยนะครับทุกคน ก็จะได้เห็นกันช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดิน ดูบริเวณตรงนี้ดูไฟสวยๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณหน้าห้าง เอ็มสเฟียร์นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูไฟ ประดับต้นคริสต์มาสนะครับ นี่ บริเวณด้านหน้านี้นะครับ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปนะครับ นี่ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณของ ต้นคริสต์มาสที่ประดับด้วยไฟนะครับ ตอนนี้ก็พาทุกคนเดินมาตรง สกายวอล์กนะครับของห้างเอ็มสเฟียร์นะครับแล้วก็เดินไปที่ BTS ตรงบริเวณ สถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับที่ให้ ทุกคนมาพักผ่อนกันได้นะครับ ตอนนี้ก็จะ เดินไปที่ BTS คูคตนะครับเพื่อที่จะ ไปที่ BTS คูคตแล้วก็จะเดินทางไปต่อที่สถานีรถไฟฟ้า ปลายทางคูคตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าห้างเอ็มโพเทียนะครับก็จะมี ไฟประดับเหมือนกันนะครับ ก็จะมีต้นคริสต์มาสนะครับที่ประดับไว้อยู่ตรง หน้าห้างเอ็มโพเทียต้นใหญ่ๆเลยนะครับให้ เพื่อนๆมาถ่ายรูปกันได้นะครับ นี่ก็จะมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะครับ
ลองเสี่ยงเดินลงไปข้างล่างแล้วก็ไปซื้อในร้านอาหารถามว่ากระเป๋าขายไหมคะขายค่ะ
ต ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านบนของสถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับ ก็จะมีร้านที่เป็นคล้ายๆร้าน เซเว่นนะครับ อยู่ที่ด้านบนนะครับ ตรง สถานีไหนที่เป็นสถานีหลักๆนะครับ อย่างสถานี พร้อมพงษ์ก็มีนะครับ สถานีที่สำคัญก็จะมีนะครับ ร้าน เปิดคล้ายๆกับเซเว่นนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อที่จะ ไปที่ชานชาลารถไฟฟ้า BTS นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานี BTS พร้อมพงษ์นะครับ เดี๋ยวจะพา ทุกคนไปดูบรรยากาศด้านบนกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูบริเวณด้านบนก็จะมีเป็น ตึกต่างๆนะครับ ตอนนี้ ก็จะเป็นคอนโดโรงแรมนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ตรงที่ เป็นใจกลางเมืองที่ สำคัญนะครับ เพราะว่ามี สถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็คอนโดนะครับ ห้างต่างๆ บริเวณนี้ เยอะแยะนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาใกล้ๆเกือบ3 ทุ่มแล้วนะครับ รถก็ยังเยอะอยู่นะครับ ทุกคนนี่ดูด้านล่างนะครับ พวกนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็รถลา ก็ติดนะครับ ตอนนี้เราดูลักษณะแล้วน่าจะติดพอสมควรนะครับ อาจจะติดไปถึง 3-4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ บางวันก็ถ้าเป็นยิ่งช่วงวันหยุดนะครับรถก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงชานชาลาด้านบนนะครับ ของ สถานี BTS คูคตนะครับไม่ใช่สถานี BTS พร้อมพงษ์นะครับ ตอนนี้ก็รถไฟมาแล้วนะครับ ก็ ไปที่ปลายทางคูคตนะครับ ขบวนนี้